ดูตรงนี้สิครับ บรรยากาศเหมือนในห้องเด็กอนุบาลเลยนะครับ ที่โหวกเหวกโวยวายวุ่นวายกันหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ผมอยู่กับลูกนกลงรังทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ จำ2ตัวสีเหลืองนี้ได้ไหมครับ ใช่แล้วเขาคือน้อง A กับน้อง B นะครับ ตอนนี้นะครับเขาแข็งแรงพอที่จะไปอยู่กรงลูกนกลงรังได้แล้วนะครับ ตื่นเต้นไหมจ๊ะ ส่วนไอ้2ตัวแปลกหน้าที่ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับ ผมได้มาจากที่เชียงรายนะครับ ก็คือ ร้านที่ผมไปรับพี่กั๊กมานั่นแหละนะครับ ที่ผมรับมาเพราะว่าสีเขาสวยดีครับ จะไปทับทำไมยังไม่ถึงฤดูผสมพันธุ์เลยนะ ไอตัวสีขาวๆและสีน้ำตาลเนี่ยครับ ผมชอบเพราะว่า สีน้ำตาลนะครับ ไม่เคยเห็นก็เลยซื้อมา และผมจะตั้งชื่อว่าโอวันตินนะครับ แต่ที่มีสีขาวๆนิดนึงเนี่ยครับ เพราะว่าเป็นนมนะครับ ซนซนซนส่วนน้องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสี เทาออกม่วงๆนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็มี พ่อพันธุ์ที่เป็นสีม่วงอยู่แต่หลุดไปแล้ว นั่นก็คือ แฟนของหยกฟ้าสมัยก่อนแล้วนะครับ แต่เขาบินหนีไปแล้ว ทุกคนมาดู2ตัวนี้สิครับ สีน้ำตาลและ สีเทาออกม่วงเนี่ยครับ บ้านผมไม่มีนะครับ2ตัวนี้คือ ไม่มีสีอยู่ที่บ้านเลย ก็เลยจะเอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์ จะได้มีหลายๆสี ใช่ไหมจ๊ะ แควกแควกแควกเปี้ยวเปี้ยว ดูน้องเอกับน้องบีสิครับ เขาเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ซนมากๆเลยนะครับ นี่ บินไปบินมา แล้วก็ซนสองตัวนี้ก็ซนไม่แพ้กันนะครับเนี่ยสองตัวใหม่ แสดงว่าผมเนี่ยเป็นคุณพ่อที่ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้เป็นซื้อของดีไหมครับเนี่ย ไม่ใช่นะครับ คนละใช้ หนูอยากไปอยู่ในกรงใหญ่หรือยังจ๊ะ ที่ผมเนี่ยครับจะเอาเขาไปอยู่ในกรงใหญ่ เพราะว่าเขาจะได้แข็งแรงนะครับ แล้วก็จะได้มีโครงสร้างใหญ่ๆ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเอาเขาไปอยู่ ในกรงใหญ่กันเลยดีกว่านะครับ จำกรงนี้ได้ไหมครับ กรงนี้นะครับเป็นกรงที่ผมสร้างขึ้นด้วยฝีมือของผมเองเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูวิธีทำก็ไปดูที่วิธีการสร้างกรงนกนะครับ หรือ DIY กรงนกนั่นเอง โอเค พร้อมไปอยู่กับรุ่นพี่เขาหรือยัง เดี๋ยวผมจะเปิดกรงแล้วนำเทียตัวใส่ในนี้นะครับ เริ่มจากน้อง A กับน้อง B เพราะว่าเขาน่าจะสนิทกับผมนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะสนิทแล้วแหละครับ เพราะผมไม่ได้เล่นกับเขา เพราะว่าเขาซนครับ ผมกลัวลูกนกลงรังที่แสนจะสวยพวกนี้นะครับ หลุดไปงั้นผมขอให้ตากล้องมาช่วยดีกว่านะครับ ตากล้องครับมาช่วยหน่อย ตอนนี้นะครับผมได้ใส่น้อง A น้อง B โอวัลติน และเมฆฝนนะครับ ที่บอกว่าเป็นชื่อเมฆฝนเนี่ย เพราะว่าตัวเขาเทาๆเหมือนเมฆที่ฝนกำลังจะตกนะครับ นี่ บรรยากาศก็วุ่นวายมากเลยนะครับ ดูตรงนี้สิครับ บรรยากาศเหมือนในห้องเด็กอนุบาลเลยนะครับ ที่โวกเวกโวยวายวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ ถ้าไม่มีครูนี่ก็คือไม่อยู่นิ่งครับ มาดูสิครับ เดี๋ยววันไหนนะครับที่เขาเข้าคู่กันได้ เดี๋ยวผมจะแยกใส่ในกรงเพาะพันธุ์นะครับ แล้วก็มาถ่ายให้ดูว่าคือคู่ไหนนะครับ แต่ผมว่านะครับ คนที่น่าจะเป็นคู่ต่อไปนั่นก็คือข้าวปั้นและก้อนเมฆเพราะว่าดูแล้วนะครับ ก้อนเมฆชอบสีออกขาวๆเหลืองๆเนี่ยแหละครับ ตอนนั้นก็อยากจะเป็นแฟนกับป๊อปคอร์นไปทีนึงละโอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย